เอเลี่ยนแอบส่องเฝ้ามองจับตาดูกิจกรรมของมนุษย์บนโลกจากตำแหน่งไหนบนท้องฟ้า จากสมมติฐานที่มีมากมายเกี่ยวกับโลกและมนุษย์ หนึ่งในความเป็นไปได้ที่ว่าโลกของเราอาจเป็นสวนสัตว์ของสิ่งทรงภูมิปัญญาต่างดาว ที่ใช้เพื่อศึกษาพฤติกรรมสิ่งมีชีวิตต่างๆรวมทั้งมนุษย์บนโลก หรืออีกทฤษฎีหนึ่งที่ว่าโลกของเราแท้จริงแล้วอาจเป็นที่คุมขังมนุษย์โลก เราถูกจำกัดไม่ให้ออกไปไกลจากระบบสุริยะของเรา หรืออาจถูกจำกัดไม่ให้รับรู้ถึงสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเผ่าพันธุ์อื่นที่มีอยู่มากมายในหลายกาแล็กซี่ และมากมายจนนับไม่ถ้วนที่ดำรงอยู่ในจักรวาลด้วยเหตุผลบางประการที่เราไม่อาจเข้าใจได้ ดวงดาวที่มีจำนวนมหาศาลหลายล้านล้านดวงจะมีเพียงดาวดวงเดียวคือโลก ที่มีสิ่งมีชีวิต ดูช่างไร้เหตุผลและเป็นไปไม่ได้ จากความก้าวหน้าทางด้านดาราศาสตร์ของมนุษย์ ทำให้นักวิทยาศาสตร์คาดคะเนได้ว่า เวลาที่เหมาะสมที่จะเกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นในกาแล็กซีของเราก็คือเมื่อ 5-6,000 ล้านปีก่อน ซึ่งเป็นเวลาที่ก่อนที่โลกของเราจะก่อตัวขึ้นในระบบสุริยะด้วยซ้ำ ทำให้นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานได้ว่า มนุษย์โลกเป็นเผ่าพันธุ์ผู้ที่มาทีหลัง นั่นก็คือเคยมีเผ่าพันธุ์ที่พัฒนามาก่อนเผ่าพันธุ์ของเรานานนับพันล้านปี หรืออย่างน้อยก็น่าจะมีเผ่าพันธุ์ที่พัฒนามาพร้อมๆกับเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ด้วย ในขณะที่เรามุ่งค้นหามนุษย์ต่างดาวนักวิทยาศาสตร์หลายคนก็มีคำถามว่าพวกเขาเหล่านั้นก็อาจกำลังมองหาเราอยู่ด้วยเช่นกันหรือไม่ และในปีนี้ด้วยความก้าวหน้าทางดาราศาสตร์ทำให้นักวิทยาศาสตร์ได้คิดคำนวณเพื่อประมาณการจำนวนระบบดาวฤกษ์ที่สามารถมองตรงมายังโลกได้ หรือสามารถสอดส่องดูพฤติกรรมของมนุษย์จากดวงดาวของพวกเขามายังโลกของเราซึ่งพบว่ามีจำนวนมากถึง 1,000 แห่งในรัศมีที่สามารถสอดส่องดูกิจกรรมบนโลกของเราได้ในรัศมี 300 ปีแสงจากโลก สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์บริวารดวงใดดวงหนึ่งของระบบดาวฤกษ์เหล่านี้ สามารถจะมองเห็นโลกและสังเกตเห็นโลกของเราได้หากพวกเขามีวิวัฒนาการมาก่อนโลก หรือแม้แต่หากพวกเขาพัฒนาขึ้นมาพร้อมกับโลก เอเลี่ยนเหล่านี้ก็น่าจะมีเทคโนโลยีในระดับที่ทัดเทียมกับมนุษย์ พวกเขาก็จะสามารถตรวจพบร่องรอยของมนุษย์จากก๊าซมีเทนและก๊าซออกซิเจนในชั้นบรรยากาศของโลกได้ ซึ่งจะทำให้พวกเขาทราบว่า มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ และพวกเขาอาจกำลังสอดส่องดูกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้จากดวงดาวของพวกเขา และในจำนวนดาวนับพันดวงเหล่านี้ที่นักดาราศาสตร์พบว่าสามารถสังเกตเห็นพฤติกรรมบนโลกได้ นักดาราศาสตร์ยังชี้เป้าดาวเคราะห์ที่ทำเลดีที่สุด 29 ดวงที่เอเลี่ยนอาจใช้สังเกตดูโลก หากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาวมีอยู่จริง พวกเขาอาจกำลังจับจ้องเฝ้าสังเกตการโลกของเราอยู่หรือไม่ ทีมนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันได้ลงมือวิเคราะห์ฐานข้อมูลดวงดาวจำนวนมหาศาลที่มีอยู่ในปัจจุบัน โดยเฉพาะดวงดาวจำนวน 1,000 ดวง ที่สามารถสังเกตเห็นกิจกรรมบนโลก ผลปรากฏว่า มีทำเลทองที่เหมาะสมที่สุดที่จะใช้สำหรับสังเกตการดูดาวเคราะห์โลกของเรา ซึ่งดาวที่เหมาะสมในการสังเกตการดูโลกนั้น เป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ มีจำนวนถึง 29 ดวง เป็นดาวเคราะห์ที่มีสภาพเอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต ดาวเหล่านี้นับว่าอยู่ในตำแหน่งเหมาะเจาะที่สุดสำหรับการดักฟังสัญญาณวิทยุจากโลก รวมทั้งเหมาะสมต่อการเฝ้าสังเกตการณ์ด้วยเทคนิคทรานสิต ขณะที่โลกโคจรผ่านหน้าดวงอาทิตย์ได้อย่างชัดเจนที่สุด โดยที่ไม่มีอะไรมากีดขวาง ทั้งนี้ปรากฏการณ์ทรานสิตจะเกิดขึ้นในขณะที่ดาวเคราะห์เคลื่อนผ่านตัดหน้าดาวฤกษ์จนทำให้แสงของดาวฤกษ์หรี่มัวลงชั่วขณะ โดยเป็นปรากฏการณ์ที่นักดาราศาสตร์เฝ้าจับตามอง เพื่อใช้พิสูจน์การมีอยู่ของดาวเคราะห์ในระบบดาวต่างๆด้วยเช่นกัน ผลการศึกษาเรื่องนี้ถูกตีพิมพ์ในวารสารเนเจอร์ระบุว่ามีการค้นพบระบบดาว 1,715 แห่ง ที่อยู่ในรัศมี 326 ปีแสงจากโลก โดยระบบดาวดังกล่าวสามารถจะมีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอาศัยอยู่ได้ และมีความเป็นไปได้ว่าเอเลี่ยนเหล่านั้นได้เฝ้าสังเกตดูความเคลื่อนไหวของโลกตลอดระยะเวลากว่า 5,000 ปีที่ผ่านมา ทั้งยังสามารถดักฟังสัญญาณวิทยุ หรือแม้แต่แอบดูรายการโทรทัศน์ของชาวโลกได้ ในช่วงราว 100 ปีที่ผ่านมานี้ได้อีกด้วย ทีมนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมของสหราชอาณาจักร คิดค้นวิธีคำนวณหาขอบเขตความเป็นไปได้ที่จะมีเอเลี่ยนทรงภูมิปัญญา ซึ่งสามารถติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ ที่อยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา ซึ่งเป็นหนึ่งในล้านล้านกาแล็กซี โดยผลการคำนวณปรากฏว่าเฉพาะในกาแล็กซีของเราอาจมีอารยธรรมต่างดาวมากกว่า 36 อารยธรรมเลยทีเดียว สมมติฐานในการคำนวณดังกล่าว ตั้งอยู่บนหลักการที่ว่าสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาสามารถที่จะเกิดขึ้นได้บนดาวทุกดวงที่มีสภาพคล้ายกับโลก และเมื่อเวลาผ่านไปราว 4.5 ถึง 5.5 พันล้านปี หลังดาวเคราะห์ดวงนั้นก่อตัวขึ้นมาจนมันมีอายุเก่าแก่เท่ากับโลก วิวัฒนาการจะนำสิ่งมีชีวิตต่างดาวมาสู่อารยธรรมชั้นสูง จนสิ่งมีชีวิตชั้นสูงเหล่านั้นสามารถติดต่อสื่อสารข้ามห้วงอวกาศได้เช่นเดียวกับมนุษย์ หรืออาจก้าวหน้ายิ่งกว่า ผลการคำนวณตามหลักการดังกล่าวยังชี้ให้เห็นว่า สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่อยู่ใกล้โลกที่สุดอาจอยู่ห่างออกไปมากเกินกว่ามนุษย์ปัจจุบันจะสามารถติดต่อสื่อสารกับดาวที่ใกล้ที่สุดได้ด้วยระยะเวลาที่นานเกินไป ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถพบอารยธรรมต่างดาวในระยะเวลาเพียงสั้นๆ เนื่องจากสัญญาณวิทยุที่มนุษย์เคยส่งออกไปนั้นเดินทางได้ช้าและมีพลังงานไม่สูงนัก เช่นสัญญาณวิทยุที่มนุษย์ทำการกระจายเสียงออกไปครั้งแรกเมื่อปี 1895 ซึ่งระยะเวลาผ่านมา 126 ปี และในขณะนี้มันไปไกลจากโลกเพียง 125 ปีแสงเท่านั้น ซึ่งหากอารยธรรมที่ใกล้กับโลกเกินกว่า 125 ปีแสง ก็ยังอาจเพิ่งจะพบสัญญาณที่เราส่งออกไปเท่านั้นเอง แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าหากมีอารยธรรมที่ใกล้กว่า 125 ปีแสงก็อาจได้รับสัญญาณจากเราแล้วก็เป็นได้ และพวกเขาอาจกำลังจับตามองดูกิจกรรมบนโลกของเราอยู่ ศาสตราจารย์ลิซ่า คาเทเน็กสเกอร์ ผู้อำนวยการสถาบันคาซาแกนแห่งมหาวิทยาลัยคอนเนลของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมวิจัยบอกว่า ได้ใช้ฐานข้อมูลตำแหน่งและการเคลื่อนไหวของดวงดาวที่รวบรวมไว้โดยกล้องโทรทัศน์อากาศยานกายอา เพื่อค้นหาระบบดาวที่สามารถสังเกตเห็นโลกได้ในช่วงเวลา 5,000 ปีก่อนหน้านี้ รวมถึงในช่วงอนาคต 5,000 ปีนับจากนี้ ตัวอย่างของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่อยู่ในทำเลทองสำหรับการจับตาดูโลกของเรา หนึ่งในนั้นก็คือ ดาวเคราะห์คล้ายโลกในระบบดาวแคระแดงโลส 128 ที่อยู่ห่างจากโลกเพียง 11 ปีแสง หากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่อยู่บนดาวเคราะห์ดังกล่าวจริง พวกเขาจะสามารถสังเกตเห็นปรากฏการณ์ทรานสิตของโลกได้ตั้งแต่เมื่อ 2,000 ปีก่อนแล้ว โดยดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดที่จะสามารถมองเห็นปรากฏการณ์ดังกล่าวได้ชัดเจนเป็นพิเศษเมื่อ 900 ปีก่อน ระบบดาวเทมโพสิตวันที่มีการค้นพบเมื่อปี 2017 และได้ชื่อว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นั้น มีดาวเคราะห์ถึง 3 ดวงที่อาจเป็นฐานของเอเลี่ยนในการเฝ้าสังเกตการโลกเช่นกัน เนื่องจากระบบดาวนี้ตั้งห่างออกไปไม่มากนัก เพียงแค่ราว 45 ปีแสงจากโลกเท่านั้นเอง โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ